เรื่องหอ300ศพ ในเขตชานเมืองที่ห่างไกลจากความเจริญมีตึกร้างแห่งหนึ่งที่ผู้คนในหมู่บ้านข้างเคียงต่างหลีกเลี่ยงมันมีชื่อเสียงในฐานะ หอ300ศพเล่ากันว่าเมื่อหลายสิบปีก่อนตึกแห่งนี้เคยเป็นหอพักของนักศึกษาแต่คืนหนึ่งเกิดเหตุเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ทำให้ผู้คนในหอเสียชีวิตถึง300คนไม่มีใครรอดชีวิต ตึกนั้นตั้งตระหง่านอยู่จนถึงทุกวันนี้ท่ามกลางข่าวลือที่ว่ามีเสียงร้องครวญครางในยามค่ำคืนบางคนที่เข้าไปใกล้ก็จะเห็นเงาลางๆของผู้คนในชุดนักศึกษาเดินผ่านหน้าต่างที่แตกออกเป็นชิ้นๆเหลือเพียงกรอบ วันหนึ่งกลุ่มวัยรุ่น4คนตัดสินใจพิสูจน์ความลี้ลับ พวกเขาคืออิดเด็กหนุ่มผู้รักการถ่ายภาพอ่อนสาวที่ไม่กลัวสิ่งลี้ลับบาสเด็กหนุ่มจอมขี้เล่นและเมสาวที่แอบหลงรักอิด พวกเขาวางแผนจะเข้าไปสำรวจในตอนกลางคืนพร้อมกับอุปกรณ์ถ่ายภาพและไฟฉาย เมื่อเข้าไปในตัวตึกทุกอย่างก็เงียบสงัดมีเพียงเสียงรองเท้าของพวกเขาที่กระทบพื้นเสียงดังไปทั่วอิดถ่ายภาพไปเรื่อยๆและพบว่าในภาพถ่ายมีเงาบางอย่างปรากฏอยู่แม้ในความเป็นจริงพวกเขาจะไม่เห็นอะไรเลย แต่แล้วสิ่งผิดปกติก็เริ่มเกิดขึ้น ออนเริ่มได้ยินเสียงกระซิบที่เรียกชื่อเธอ บาสเห็นเงาของใครบางคนยืนอยู่ที่มุมห้อง เมย์รู้สึกว่ามีมือเย็นๆมาสัมผัสต้นคอเธอ ในขณะที่พวกเขากำลังพยายามจะหนีออกจากตึกประตูก็ปิดลงเองและล็อกจากด้านนอกเสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นรอบตัวพวกเขาวิ่งไปที่บันไดหนีไฟแต่ยิ่งวิ่งก็เหมือนบันไดทอดยาวไม่มีสิ้นสุด ในตอนนั้นเองอิดหันไปเห็นเงาของชายในชุดนักศึกษาเขาพูดเสียงเย็นเยียบ พวกนายเข้ามาที่นี่ทำไมที่นี่เป็นของพวกเรา ทันใดนั้นไฟฉายทุกดวงก็ดับลงทิ้งไว้เพียงเสียงกรีดร้องของทั้งสี่คน หลายวันต่อมา ชาวบ้านพบเพียงกล้องถ่ายรูปของอิฐที่วางอยู่หน้าตึกในกล้องมีภาพของทั้งสี่คนยืนอยู่ข้างๆเงาของนักศึกษาที่ไม่รู้ว่ามาจากไหน หอ300ศพยังคงเป็นปริศนาและไม่มีใครกล้าก้าวเท้าเข้าไปอีกเลย บทสรุปคืนสุดท้ายในหอ300ศพ หลังจากที่ทั้งสี่คนหายตัวไปมีคนในหมู่บ้านบางคนเริ่มฝันร้ายฝัน ถึงนักศึกษาที่ถูกไฟคลอกตายในตึกนั้นเสียงร้องโหยหวนดังขึ้นในยามค่ำคืนเหมือนจะเตือนใครบางคนไม่ให้เข้าไปใกล้แต่ด้วยความอยากรู้เจ้าหน้าที่ตำรวจตัดสินใจเข้าไปสำรวจตึกอีกครั้งโดยมีหมอปกรณ์นักปราบผีที่มีชื่อเสียงในพื้นที่เข้าร่วม คืนของการสำรวจ ทีมสำรวจเข้าไปในตึกพร้อมไฟฉายและอุปกรณ์บันทึกเสียงทุกอย่างในตึกเงียบสงัดมีเพียงกลิ่นเหม็นไม่ที่คล้ายกับยังหลงเหลือมาจากอดีตหมอปกรณ์เดินนำหน้าพร้อมพระเครื่องและน้ำมนต์ในมือ ไม่นานพวกเขาก็พบกับความจริงของหอ300ศพ ห้องโถงกลางชั้น3ห้องนี้ดูเหมือนจะเป็นจุดรวมพลังงานบางอย่างประตูที่เคยปิดแน่นกลับเปิดออกเองเมื่อก้าวเข้าไปพวกเขาเห็นเงาเลือนรางของคนจำนวนมากบางคนมีรอยแผลไฟไหม้บนใบหน้าบางคนดูเหมือนจะร้องไห้ ทันใดนั้นเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นเสียงของชายหนุ่มในชุดนักศึกษา พวกนายจะมาทำให้เราสงบหรือแค่มาซ้ำเติม หมอปกรณ์ตอบกลับ ฉันมาที่นี่เพื่อช่วยให้พวกเจ้าไปสู่ที่สงบ แต่เหล่าวิญญาณไม่ตอบกลับบรรยากาศกลับหนาวเย็นลงแสงไฟเริ่มริบหรี่ภาพของอิดออนบาร์และเมปรากฏขึ้นในหมอกที่ลอยอยู่กลางห้องพวกเขาดูเหมือนกำลังพยายามหนีแต่เงาอื่นๆกลับจับตัวพวกเขาไว้ คำสารภาพจากวิญญาณ หนึ่งในวิญญาณเล่าว่าคนที่เข้ามาในตึกนี้ โดยไม่ขออนุญาตหรือทำให้พวกเขาโกรธจะถูกเก็บไว้ เป็นหนึ่งในวิญญาณของที่นี่พวกเขากลายเป็นส่วนหนึ่งของความอาฆาตที่ไม่มีวันสิ้นสุด การปลดปล่อย หมอปกรณ์เริ่มสวดมนต์ด้วยพลังทั้งหมดที่มีน้ำมนต์ที่สาดไปในอากาศทำให้เสียงร้อง เริ่มเบาลงเงาของนักศึกษาค่อยๆหายไปทีละคนแต่เสียงหนึ่งกลับดังขึ้นอย่างเกรี้ยวกราด เราจะไม่ไป เราจะไม่ยอม เงาของชายหนุ่มที่ดูเหมือนเป็นผู้นำของวิญญาณเหล่านั้นปรากฏขึ้น เขาคือหัวหน้านักศึกษาที่พยายามช่วยเพื่อนๆหนีในคืนที่เกิดไฟไหม้แต่กลับถูกไฟคลอกจนเสียชีวิต พร้อมความโกรธและความผิดหวังที่ไม่มีใครช่วยพวกเขา หมอปกรณ์ตัดสินใจทำพิธีขั้นสุดท้าย ใช้เครื่องรางของขลังและบทสวดอันศักดิ์สิทธิ์เพื่อสะกดพลังของเขาเงาของหัวหน้านักศึกษาค่อยๆสลายไปพร้อมเสียงกระซิบสุดท้าย เราขอโทษที่ทำให้คนอื่นต้องเดือดร้อน เช้าวันรุ่งขึ้น ตึก300ศพดูเงียบสงบกว่าที่เคยไม่มีเสียงร้อง ไม่มีเงาลางๆปรากฏ ให้เห็นอีกแต่เมื่อหมอปกรณ์เดินออกมาจากตึกเขาพูดเบาๆว่า วิญญาณบางส่วนยังคงอยู่ เพราะความแค้นไม่ได้หายไปง่ายๆ กล้องของอิฐที่พบก่อนหน้านี้ เมื่อมีคนนำกล้องไปล้างรูปอีกครั้งก็พบภาพสุดท้ายของอิฐออนบาร์และเมย์ทั้งสี่คนยืนยิ้มอยู่หน้าตึกแต่ที่น่าขนลุกคือ ในดวงตาของพวกเขาสะท้อนภาพเงาของใครบางคนที่ยืนมองอยู่ด้านหลัง ตำนานของหอ300ศพยังคงอยู่ แม้ตึกนั้นจะเงียบสงบลงแต่ชาวบ้านต่างรู้ดีว่า มันยังคงเป็นที่พักของวิญญาณมากมาย และไม่มีใครกล้าเข้าไปอีกเลย บันไดสามขั้น ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งมีบ้านร้างที่ถูกเล่าขานว่า มีวิญญาณสิงอยู่บ้าน หลังนั้นดูเก่าแก่ และทรุดโทรมตั้งอยู่ลึกเข้าไปในป่าทึบที่ไม่ค่อยมีใครกล้าเข้าไปเยี่ยมเยียนสิ่งที่ทำให้บ้านนี้โด่งดังที่สุดคือ บันไดสามขั้น ที่ว่ากันว่า หากใครก้าวขึ้นไปบนบันไดนั้น จะไม่สามารถกลับลงมาได้อย่างปลอดภัยคำท้าทาย คืนหนึ่งกลุ่มวัยรุ่นสามคนปัน ไหม และเอถูกท้าทายจากเพื่อนๆให้ไปพิสูจน์เรื่องเล่าที่บันไดสามขั้น พวกเขาไม่ได้เชื่อเรื่องผีสางและเห็นว่ามันเป็นเพียงเรื่องเล่าสร้างความกลัวเมื่อถึงเวลาเที่ยงคืน ทั้งสามคนก็พากันเดินเข้าไปในป่าจนเจอบ้านร้างที่เป็นเป้าหมาย บ้านดูน่าขนลุกกว่าที่คิดไว้แสงจันทร์สาดส่องให้เห็นบันไดไม้สามขั้นที่ตั้งอยู่กลางบ้านทุกอย่างเงียบสนิทจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเองเอหัวเราะเบาๆแล้วพูดว่า แค่บันไดสามขั้น จะกลัวอะไรกันนักหนาก้าวแรก เอก้าวขึ้นไปบนขั้นแรกเสียงไม้ดังเอียดอย่างชัดเจนแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไหมที่เริ่มรู้สึกไม่สบายใจร้องเตือน พอเธอเออย่าเล่นแบบนี้เลย แต่เอไม่ฟังและก้าวต่อไปยังขั้นที่สองเสียงลมเริ่มพัดแรงขึ้น ขณะที่ไฟฉายของปันกระพริบติดๆดับๆก้าวสุดท้าย เมื่อเอก้าวขึ้นไปยังขั้นที่3ทุกอย่างรอบตัวเงียบกริบจนผิดปกติจากนั้นเสียงหัวเราะเบาๆและเสียงกระซิบแผ่วๆก็ดังขึ้นรอบๆตัวพวกเขาปันฉายไฟไปมาพบว่ามีเงาดำๆที่ดูเหมือนคนยืนอยู่ตรงมุมบ้านเงานั้นเริ่มขยับเข้ามาใกล้เรื่อยๆเอพยายามจะก้าวลงมาแต่เขากลับลื่นและตกลงไปกระแทกพื้นอย่างแรงเสียงของเขาเงียบไปในทันทีปันและไหมรีบวิ่งเข้าไปหาแต่สิ่งที่พวกเขาเห็นคือเอที่นอนนิ่งดวงตาเบิกโพลงมุมปากของเขายิ้มกว้างเกินธรรมชาติ ความสยองที่ไม่มีวันจบ ก่อนที่ปันและไหมจะพาเอออกจากที่นั่นเสียงหัวเราะและเสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันชัดเจนยิ่งกว่าเดิมเหมือนมีใครกำลังพูดว่า1 2 3ถึงตาพวกแกแล้ว ทั้งสองไม่รอช้าพวกเขาวิ่งหนีออกจากบ้านพร้อมกับร่างไร้วิญญาณของเอทิ้งบันไดสามขั้นไว้เบื้องหลังแต่ถึงอย่างนั้นเสียงหัวเราะยังคงก้องอยู่ในหัวของพวกเขาเสมอทุกครั้งที่หลับตาพวกเขาจะเห็นบันไดสามขั้นและเงาดำที่ค่อยๆเดินเข้ามาหา บันไดสามขั้นไม่ใช่แค่เรื่องเล่ามันคือคำสาปที่ไม่มีวันจบใครก็ตามที่ก้าวขึ้นไปจะต้องจ่ายด้วยชีวิตของตัวเอง